สวัสดีครับ วันนี้เฮียเหมียวมาพูดถึงเรื่อง Instrument Cable นะครับ มีคำถามมาว่าจะเลือกซื้อยังไงดี มันมีตั้งเยอะตั้งแยะ มีตั้งหลายราคา โฟกัสที่ 2 จุดนะครับ จุดแรกก็จะเป็นเรื่องของ ราคาค่าตัวของมัน ราคาค่าตัวของมันเนี่ย ถ้ามัน ในระดับราคาเดียวกันนะเฮียว่าคุณภาพมันจะใกล้ๆกัน มันจะขึ้นอยู่กับ character ของเสียงที่เราชอบมากกว่านะครับ ไอราคาแพงมันก็จะมีคุณภาพทั้งเรื่องของการลด noise อะไรได้ดีกว่า ไอพวกราคาถูกๆราคาถูกๆบางที noise ก็อาจจะมีหลุดมา แล้วก็จะย่านเสียง แหลมๆหายไปด้วย ข้อ 2 ก็คือลักษณะการใช้งานของคุณ ถ้าคุณอยู่ใน สตูดิโอคุณก็เลือกใช้ประเภทแบบ เป็นของสตูดิโอไปเลยอย่างนี้มันก็จะได้นะครับ สายในสตูดิโอบางทีมันจะใหญ่อะมันจะไม่เหมาะกับงานไลฟ์อะถ้าคุณอยู่ไลฟ์คุณเลือกใช้สายไลฟ์ ก็จะ ตอบโจทย์ได้มากกว่านะครับ ทีนี้ถ้ามันแพงจังอะบางทีเราเห็นว่ามันสายสำเร็จมันแพงนะอย่างตัวนี้นะครับโมกามิเนี่ย ถ้าเราไปดูใน เว็บขายของเนี่ยมันก็จะ 3 เมตรมันก็จะประมาณพันกว่าบาทมั้งแต่เนี่ยอย่างของเฮียเงี้ย ก็ซื้อเฉพาะสายมาแล้วมาเข้าหัวเอง ก็ใช้หัวที่เรามีคุณภาพเชื่อถือได้หน่อยอย่าง อันเนี้ยอย่างยี่ห้อ Rich เนี่ยก็พอใช้ได้นะครับ ถ้ามีตังก็ Neutrik ไปเลยหรือ Amphenol ไปเลยก็โอเค จบนะจ๊ะภายใน 2 นาที ไว้คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ เลือกสายเคเบิลให้ ถูกใจคุณ จุ๊บจุ๊บ